สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official ครับ
นี่ออมปลาก่อนเด้อ
ได้หยังน้อยายได้หยังให้
นี่ออม
ไปโรงพยาบาลเนาะ
ยายก็สิตายเพราะยายเหมือนกันล่ะ
เฮ้ยได้หยังมาให้อั่นพ่อใหญ่เนาะแม่ใหญ่มาแต่ว่าพ่อใหญ่ก็กินของโรงพยาบาลน่ะว่าได้หยังมาให้คนเฝ้าคนไข้ <laughs> กำลังสิไปเฝ้าพระพ่อใหญ่ครับยามมื้อเช้าไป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 เปลี่ยนน้าสาวก่อนน้าสาวอยู่กลางคืน แล้วพี่น้องห้องครัวบ้านเฮาไปเสียหยังเกาะ
สิออมปลานี่ไป
ออมปลาหยังปลาดุก
ปลาดุกนี่ล่ะไป
โอ้เป็นตาแซ่บแท้
เอาไปส่ง
โอ้ยพี่พี่น้องปลาดุกครับปลาดุกซื้อ <laughs> มันมันบื้นคือใดบุ เขาไปจับมาบอกคือจังใด
ปลาดุกปลาดุกตลาด
ปลาดุกตลาดเด้อพี่น้อง มันมานำผุ่มพวงเด้อนี่ มานำผุ่มพวงเด้อนี่ เออ อันนี้พักหยัง
สิออมใส่ผักใส่หญ้านั่น
ผักหยังนี่
กินผักดอกคิก
ผักดอกคีกผักดอกคีกแล้วก็บักกระเทียม
เออ
โอ้ยสิอูปลาดุกบ่ซั่น
เออสิแกงปลาดุกเอาปลาดุกไปให้กินก่อน
อู บ้านทางอื่นก็สิเอิ้นแกงเอิ้นออมเนาะ
เอออันนี้
แต่ว่า อยู่บ้านนี่เอิ้นอูนะครับ อูปลาดุก
ออมปลาดุก
อูหรือออมนั่นล่ะพี่น้อง
ออม
ออมปลาดุกนะครับ นี่ยายนะครับ ตื่นเฮ็ดหยังแหน่แล้วมื้อนี้ ออกกำลังกายแต่เช้าเนาะเออเมื่อคืนก็ได้ยินว่าท้องขึ้น
ท้อง
ท้องขึ้นก็มาแจน้ำตาลบ่
น้ำตาลคืนน้ำตาลลดเขาว่า
น้ำตาลลด
เขาว่าเบาหวานลดหนึ่งเสาเบาหวานลดลงถึงแปดสิบ
โอ้แนวบ่กินหยังเลยเนาะ
บ่กินอีหยังเพราะว่ามัน
เออ
เบาหวานลดที่ละเมื่อคืนนี้
เออ กินข้าวผู้เดียวบ่แซ่บบ่คือจั่งใด
บ่ทันได้กินอยู่มื้อนี้ก็ได้
เอ้อ
แซ่บอยู่แต่ว่าหางมือมันบ่ได้กินอีหยังบ่ได้กินหวานกินหยังน่ะมัน
โอ้โอ้พี่น้องกำลังสิอูนะครับ
เราบ่ให้กะลำกินเพิ่นให้กิน
กินเลย นี่ไฟกำลังเฮืองเลยนะพี่น้อง ไฟถ่านกำลังเฮือง
โอ้ย
ใส่ถ่านได้ครับ มีแก๊สนี่บ่ใส่ได้
บ่มีแก๊สแก๊สหมด
แก๊สเบิดบ่
แก๊สหมด
โอ้จะได้เปลี่ยนแก๊สให้ได้นี่
แก๊สหมด
เดี๋ยวนี้แก๊สก็บ่ถือคือเก่าพี่น้องแพงแพงก็เลยได้ใส่เตาถ่านนะครับป้าที่หอดปิ้งตับ ปิ้งตับรอแล้วนะครับ
ตับไก่ใส่ห่อทอดไปโรงเรียน
ข้าวเหนียวร้อนๆ
บ่มีแนว
ข้าวเหนียวร้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ
หลานไปโรงเรียน
ข้าวเหนียวร้อนๆเลยนะครับ นี่ ข้าวเหนียวร้อนๆ
แม่อันนี้หัวเพิ่นโทรมาจ้ะ
สิเอาไป อั่น โรงบาลครับเช้านี้
โอ้โอ้
เมื่อคืนคุยกับแม่ คุยไปคุยมาหลับ ข้อยหลับคาโทรศัพท์ <laughs> อุ้ย ก็ตื่นแต่เช้าเนาะมื้อวานก็ได้ ก็ไปโรงบาลเบิดมื้อเนาะพี่น้อง ลบมาก็ย่างตากฝน ลบมารถอีกมื้อวาน
เป็นหวัด
ไข้บัดนี้ไอบัดนี้เบิดคืน
<laughs> เป็นแนวประกอบนึกว่า
ครับ เอ้า เดี๋ยว
โอ้ย
ยายจะอูปลาดุกพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งหลังบ้าน ไปเบิ่งผักสวนครัวคุณยายนะ นี่ฝนก็รินอยู่เบิดคืน สวัสดีครับยาย เฮ็ดหยัง มาหาพ่อใหญ่ ฮะ ก็รักษาตามอาการนั่นล่ะ ก็ไคแหน่แล้วล่ะ แต่ว่ามันมันหลายโรคก็เลยรัก รักษาทีละอย่างก่อน รักษาเทื่อเดียวย้านเลาบ่ไหวอะนะนะ ก็อยากมาแล้วแหล้ว ก็อยากมาแล้วแหล้ว มันหากบ่ทันเซาง่าย เออ สวัสดีครับป้า พู้นแหล้วผ่าตัดใหญ่แล้วจั่งสิ จั่งสิ จั่งสิว่าได้ว่าสิเซายามใด เอา อั่น เอา เอาหนองออกก่อนบัดนี้ เหลือ เหลือนิ่ว เหลือ เอานิ่วออก
นิ้วหรือนิ้วนิ้วก็บ่ว่านิ้ว
เหลือ เหลือผ่านิ่วในไตออก
บ่ว่านิ้วได้ไหมล่ะอย่าว่านิ้ว
เอ้า ก็ภาษาไทยก็ว่านิ่วเนาะ เขาบ่ได้ว่านิ่วคือเราเดะ <laughs> ภาษาไทยเขาก็นิ่วเดะล่ะ ก็นิ่วตั่วล่ะ ข้อยก็เว้าไทยเดะล่ะ ไทยแกมลาวเนาะ ภาษาไทยเขาก็นิ่วเดะล่ะ เออ บ้านเราก็นิ่ว <laughs> มันก็คนละอย่างเนาะ พี่น้องภาษาไทยนี่นิ่วนะครับ ภาษาลาวนี่หนิ่ว <laughs> เออ รักษาหนองก่อนบัดนี้ รักษาหนองแล้วก็สิได้เอา เอานิ่วออก เป็นกะละมังพู้น เดี๋ยวนี้เบิดแล้ว ถ้ามันแห้ง ถ้ามันแห้งบัดนี้ก็จั่งสิเอา ฮ้วย คันบ่เอาออกง่ายก็วายซั้นแหล้ว ก็เลยว่า ถ้าให้หม้องหนองมันแห้งแล้วก็สิเอานิ่วออก ครับ เซาเซามันบ่แม่น มันบ่แม่นเนื้อร้ายแหม มันเป็นรักษาได้อยู่ อือ รักษาได้อยู่ สิเอาแนวกินไปส่งสาวจันก่อน สาวจันก็อยู่พู้นบ่ทันได้มาเรือนจักเทื่อ สาวจันก็ดาย มีอยู่อีแม่เลาก็ไข้ มาไข้ อั่น ช่วงเลาไปเฝ้าอยู่กันทรมนะ เฝ้าอยู่กันทรมแล้วก็ไปเฝ้าอยู่ศรีสะเกษต่อนะ <laughs> แม่ใหญ่วันก็เลยไข้ <laughs> บ่ล่ะ อันนั้นบักถั่วเดะเนาะนี่เนาะ บักถั่ว อันนี้ผักใบยะนางนะครับ บ่ครับ เฝ้า อั่น เฝ้าร้าน บักหุ่งต้น ป๊าด หน่วยมาดกแท้คืออยู่สูงแท้ อยากรับอยู่ติมันฝนตก <laughs> ก็ไปก็ไปได้แต่งานนำผับนำหยังล่ะครับช่วงนี้ อั่น หัวสิไค นะครับ นี่แหล้วก็หาถ่าย YouTube ไปนี่แหล้ว ได้ห้าบาทสิบบาท หา <laughs> ถ่ายเอาป่ากล้วยนี่แหละ บ่มีแนวถ่าย อ้า ผักบุ้งตั่วนี้พี่น้อง <laughs> ปลอดสารพิษอีหลีครับพี่น้องครับ เป็นรูจ่องป่องแจ่งแปงอยู่ <laughs> บ่ฮอด บ่ฮอดคนดอกนี่ หนอนกินเบิดแล้ว
ป้าไปยังได้สามลูก
ฮะ
บ่จักโรคเกาต์บ่จักโรคเลือดจางบ่จักหยัง
เนี่ย ผู้ใดล่ะ อีหลี โอ๊ย บ่ไปหัวมันเด้อแนวนี้ <laughs> คันไปแล้วได้มาหลายโรคปานนี้บ่ไปหัวมัน
พอเลยเนาะ
<laughs> แม่นบ่ ก็คือพ่อใหญ่น่ะเดะ บ่เจ็บแรงก็บ่ไปหาเดะหมอ
บ่อีหลีก็บ่ไป
เจ็บว่าซั้นก็ไป มันหลายปานคันแทอัดโศก
เออ แต่ว่าเลามานี่เลาก็ถากเลยถาก
เออ มันหลาย
ชอบถาก
ก่อน ก่อนสิโซนั่น
เมียถาก
แม่ใหญ่ว่าอยู่นาแปลนเบิด <laughs> จักไป เฮ็ดอิหยังจั่งแปลนคักแปลน
ปีนี้เพิ่นดู๋เดะเพิ่นว่าปีนี้
ฮะ
เพิ่นว่าปีนี้ดู๋เดะเพิ่นว่า
ดู เออ
ดู๋
ปีนี้เพิ่นดู
ปีนี้เพิ่นไปถางกันไร่กันแท้ดู๋เพิ่นว่า
เออ
ฮ้ายก็ฮ้ายเพิ่นว่ามื้อนั้นป้าไปเบิ่งนั่งเบิ่งโทรทัศน์นำเพิ่น มื้อไปมาแต่พู้น มื้อไปศรีสะเกษมา
เออ
เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นดู๋
ดูตั่วปีนี้มันมัน
บักเจนเจนมึงเห็นบักเขือสุกกูบ่ว่าซั้น
ฮะ บักเขือสุก อันนี้บักเขือ บักเขือคืนเด้อพี่น้องเด้อ
เออสูตรตำจะเค็ง
อืม
เค็ง
แล้วผมก็สิเป็นข่าตะไคร้ ข่าครับ ผักสวนครัวนะครับพี่น้อง นี่แหละครับบ้านช้างจักรพันธ์พี่น้อง ยายก็อยู่นำรั้วนำสวนนี่แหละครับพี่น้อง นี่ <laughs> โอ๊ย อันนี้ชั้น ชั้นหนึ่งเด้อพี่น้อง แต่ว่าถมดินแล้วมันเลยต่ำนะครับ นี่
เหมือนระบบมอโต้
บ่ได้สี่แสนพู้น
มีสี่แสน
แม่น รีใหม่นั่นนะ <laughs> อันนี้ชั้นสองครับพี่น้อง โอ๊ย บ่ได้อยู่โดนเดะนี่อันนี้ เอาพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตอาบน้ำก่อนครับผม สวัสดีครับ